약해 조금 멀리 우리 돌아왔지만 지금이라도 난 괜찮아.
Happy Valentine กำลังเครียดอยู่นะ ก็วันนี้เป็นเขาเรียกว่าอะไรวันคือวันวาเลนไทน์เนี่ยจะถึงเร็วๆนี้ใช่ไหมแต่ว่าว่าไม่ว่างกันวันนี้จะไปออกเดทกันแต่เรามีเซอร์ไพรส์หนึ่ง เจ๊รถชนก็ไปซ่อมอยู่ไปเอารถอีกคันมาที่เป็นแบบรถตู้เอาผ่านแบบเก่ามากเลยนะครับขับไปพังไปแล้วนี่ยืมแบบเอารถแม่มาคันนี้คือคันที่เราซื้อให้แม่เจ๊ ชนอีก กะว่าจะไปเปลี่ยนให้เจ๊แต่เจ๊ไม่รู้ ถามเนี่ยกำลังเครียดอยู่เนี่ย รถชนอ่ะ ไปโดนอะไรมาเนี่ย
อะคิดว่าเสานะ
ใครขับอ่ะ
นี่ก็แม่สิครับ
แล้วนี่คือแม่ไม่ได้ใช้
ไม่ใช้แม่กลัวมันเป็นรอยกว่านี้
แล้วนี่ก็ให้ไปรับลูกแล้วก็งองแงงงองแงงใช้ไปเนี่ย ไม่ต้องเปลี่ยนใหม่หรอก รถเยอะแยะขับเซเว่นมารับลูกดิไป
โอ้ยเบียร์เบียร์ไปดูสภาพรถเราแต่ละคันก่อนดี
เอาไปเดี๋ยวจะพาไปเดท
เดทอะไรอีกอะ
วาเลนไทน์ล่วงหน้าวาเลนไทน์ไม่ว่างไง
ไม่เคยว่างอะไรตรงวันเลย
เอาไปขึ้นรถ
แล้วทำไมเราต้องไปคันนี้
ก็อยากเช็คเช็คสภาพหน่อยเป็นไงบ้างโอ้ยมันเล็กไงวะหัวติดอีกโอ้ย
นี่นี่ เห็นเบ้าเบียร์เราบอกแล้ว
นี่อะไรนี่ซีนี่ C car ใช่ไหม
yes
เออเราจะได้ขับด้วยได้ด้วยวันหลัง คันนี้เดี๋ยวนะขับได้ปะโอ้โหเล็กว่ะ
ก็ขับได้นี่
เฮ้ยแม่งเล็กว่ะสุดเลยนะ
แหมเบียร์รถเบียร์เล็กกว่านี้อีกยังทำเป็นบ่นเซเว่นอะ
ในรถนั่นมันรถซิ่งเว้ย
<laughs> เซเว่นนี้ต้องยัดตัวลงเซเว่นต้องยัดตัวเข้าไปในรถ
มันคนละประเภทกัน วาเลนไทน์มันเจ๊ไม่ว่างเราก็ไม่ว่างครับเราก็มีประชุมทั้งวันนะครับส่วนเจ๊ก็ต้องไปรับลูก
ทำไมเบียร์ไม่รู้จัก
วันนี้ก็อุตส่าห์มาเดทนะเว้ย
จัดเวลาให้มันแบบรู้จักกาลเทศะ
นี่ไงแล้วก็ขอเอารถที่เราคันคันที่เราซื้อมาเราเอาเอามาเดทหน่อยไงนี่นี่คือขับครั้งแรกนะที่ซื้อมาเนี่ยเพราะตอนที่ไปซื้อมาก็เราไม่ได้ขับเนาะ
วาเลนไทน์ ไม่ได้ขับเหมือนให้เขาไปส่งหรือว่าให้แม่ไปรับหรืออะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์แม่ไง
สไลด์เนาะเออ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  วันวาเลนไทน์ในความหมายของเจ๊คืออะไร
วาเลนไทน์ก็วันแห่งความรักไง
ฮะ
ถ้าตอนสมัยเด็กๆก็คงเป็นวันที่แบบว่าโอ้โหรอคอยมากเลยว่าจะแบบมีชายคนไหนเอาดอกไม้เอาของขวัญมาให้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอตอนโตแล้วก็เริ่มแบบว่า
อย่าอย่าพูดอย่าพูดว่าตอนโตต้องพูดว่าตอนต้องพูดว่าตอนแก่
โตดิ ไม่มีเราไม่เคยแก่
เชี่ยตอนแก่
เราไม่เคยแก่
วาเลนไทน์ครั้งนี้เป็นวาเลนไทน์ครั้งที่เท่าไหร่ของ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 เรา
นึกว่าจะบอกว่ามันเป็นวันวาเลนไทน์ครั้งสุดท้าย
วาเลนไทน์ครั้งที่เท่าไหร่
ครั้งที่เท่าไหร่หมายถึงอะไรที่อยู่ด้วยกันน่ะเหรอ
ของเราอืม
โอ้โหกี่ปีแล้วเนี่ยจำไม่ได้ละตั้งแต่ปีสี่สองอ่ะ
ที่น้องกำลังนับนับคำนวณเลขอยู่เนี่ย
ตอนนี้มันสองห้าหกหก
ยี่สิบสี่ปี ไอ้เชี่ย มีวาเลนไทน์อยู่ด้วยกันยี่สิบสี่ครั้งแล้วเหรอเนี่ย
สองรอบมาด้วยเบียร์ เขาเรียกสองรอบมาด้วย
เอาเงี้ย วาเลนไทน์วาเลนไทน์แรกไอ้ซิมมันยังไม่เกิดเลยอะ <laughs> วันนี้เป็นวันวาเลนไทน์ของพี่กับเจ๊มึงเชื่อป่ะวาเลนไทน์ครั้งแรกอะมึงยังไม่เกิดเลยปีสองห้าสี่สองอะที่กูอยู่กับเจ๊อะ
ซิมเกิดปีอะไรอ่ะพุทธศักราช
สองห้าสี่สอง
เออ
โอ้ my god
อันนั้นคือเป็นเป็นปีแรกที่พี่กับเจ๊เจอกันนะ
จริงเหรอ
จริง
ซิม
เฮ้ย
ไอ้เชี่ยวาเลนไทน์ตอนจีบมันมึงยังไม่เกิดเลยสัตว์
ยี่สิบสี่ปีแล้วเหรอ
อ่า เอ้ยร้องเพลงหน่อยสามสองหนึ่งอิจิกาวะโอซากะ
โอ้ซากะโอ้
โอ้ เย่เย่อิจิกาวะโอซากะโอ วาเลนไทน์แรกไอซิมยังไม่เกิดอะคิดดูดิ
My god อ่ะ
นี่เราแก่ขนาดนั้นเลยเหรอวะ
Listen, 느낄 수 있니? 내 심장이 뛰지를 않.
ทำไมเดี๋ยวนี้ช่วงนี้เรามีปัญหากับรถตลอดเลยว่ะวันนั้นยานแม่ก็พังอ่ะ
คือเจ๊เนี่ยจะมีรถคันหนึ่งซึ่งไปรับนักเรียนคือคันนั้นก็คือเป็นคันที่เราซื้อซื้อให้มันเกิดจะได้ป่ะ
Yes
แล้วมันก็ใช้มาสักพักกันเนาะคือเจ๊อ่ะก็
ต่างกัน มีรถจอก
ก็รถพังตลอด มีเขาเรียกว่าเขาเรียกมีปมเหรอ
ปมเลยว่ะ
ดวงไม่ดีเรื่องรถเท่าไหร่พังตลอดไอ้เหี้ยมีแฟนมาจีบครั้งแรกก็คือเป็นเรามาจีบพี่จีบใช่ป่ะขับไอซ์เลยมาจีบไอ้เหี้ยพังตลอดเวลารถเจ๊
พังมากเลย
แม่งพังตลอดเวลา
แล้วแรกๆเอารถอีกคันหนึ่งมาด้วยไอ้รถเบนซ์น่ะเออ
เออแล้วเราก็มีรถเบนซ์พ่อคันนั้นโอ้โหห้าร้อย เอส อี แอล ดับเบิลยูหนึ่งสองหก
คันใหญ่มาก
สุดจัดอะบอกเลยอะสุดจัดอะ
แล้ว พอเวลาเลี้ยวเลี้ยวไม่พ้นชนฟุตบาทแบบขับอีกแป๊บหนึ่งฟรี
เออ
ยางแบน
ตอนนั้นก็คือเอาไอซ์มามาจีบเจ๊ใช่ไหมแล้วแบบขับไปรับเจ๊เจ๊แม่งก็แบบรถพังตลอดเวลาก็อย่างที่รู้เนาะรถมันเก่าแล้วเนาะก็จะมีเขาเรียกปมเหมือนเรื่องรถเนี่ยแหละขับนั่งคันไหนพังนั้นคันนั้นแม่งพังตลอดเวลานะแล้วก็ตอนนี้คือมันจะมีรถเวลไฟสีแดงที่ใช้เป็นประจำเนี่ยตอนนี้ชนไป
ยานแม่
เนี่ย เออเนี่ย insert ดูเลยเนี่ยชนไปเนี่ยคันหนึ่งที่มีเป็นรถสำรองอ่ะซึ่งซึ่งซึ่งนานมากแล้ว
โอ้ my god อย่างนั้นจะเรียกว่ารถไปเนี่ย
ผ่าน สิบกว่าปีเนาะวิ่ง
ตั้งแต่ไอจะเกิดอะ
วิ่งกี่โลกี่โล
สองแสนโล
สองแสนโล
มันไปทำงานกับเราทุกที่เลยนะ
เจ๊มันจะไม่มีรถอ่ะรถใช้งานรถเก๋งเนาะจะไม่มีรถส่วนตัวก็คือคันนี้แหละที่ที่ไปยืมแม่มาใช้ตอนนี้เอากลับมาใช้
ตัวนี้ไปไหนน่ะ
ฮะ
ตัวนี้ไปไหนน่ะ
นั่งไปเฉยไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องรู้หรอก
คือบางทีเราก็จำเป็นที่ต้องรู้ว่าเราจะไปไหนอ่ะ
รู้อะไรวะอ้าวก็ไหนบอกว่าเดี๋ยวจะเสร็จบ่ายสองไปแล้วไปรับลูกไงนี่คิดดูนะ วันนี้เป็นเดทวาเลนไทน์นะยังมีเวลากันนะเพราะเดี๋ยวสี่โมงประมาณสามโมงผมต้องไปเซ็นเอกสารต่อที่ส่วนที่ต้องไปรับลูกสามโมง
ก็เราบอกเบียร์แล้วก็เราบอกแล้วว่าให้รีบสตาร์ททำงานให้มันเร็วๆสตาร์ทแบบแต่เช้าตู่ไปเลยอ่ะจะได้เสร็จงานเร็ว
เวลาน้อยมาก ใครมาทำงานบ้างเขามาทำงานเก้าโมงให้ทำงานหกโมงเหรอลูกน้องไม่ได้
ๆเราอ่ะเราอ่ะ
เอาเป็นว่าเวลาสองคนน้อยแล้วกันก็เลย
มีเวลาไม่มาก
มีเวลาแค่นี้ก็เลยมาเดทกันนะครับ
แต่เรากินโอมากาเสะได้นะ
มาเดทวันวันวันไทน์นะ
เราต้องมาไกลถึงขนาดนี้เพื่อมากินเจ๊แดงเหรอ
อ่ะครับซื้อสิพูดบน
หน้าบ้านก็มี
มันยังไม่รู้นึกว่าจะพาไปพัทยา จริงตรงนี้มันมีไงเบนซ์ บี เค เค ไง ไม่รู้ไม่รู้
ไปไหนกันต่อเนี่ย หลังจากที่เราเดทด้วยการกินกากหมูกับข้าวเหนียว
เอาซื้อกากหมูมากิน
เฮ้ยเบี้ยววันนั้นน่ะเราเห็นน่ะมีข่าวออกอ่ะ
อะไร ว่า
เขาแบบเซอร์ไพรส์แฟนซื้อแหวนวงแบบเม็ดเป้งเลยอ่ะ
อืม
ซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมให้ด้วยอ่ะ
อืม
เราอยากได้แบบเขาบ้างอ่ะ
กระเป๋าแบรนด์เนมเอาให้ถือได้ก่อนเถอะ ไม่ต้องคิดจะมีหรอก เอาตังค์ซื้อรถเนี่ย กาวาโอซากาโออูโอเย
มีคนถามไหมว่าเพลงที่ร้องนี่คือเพลงอะไร
อาเจ๊ต้องร้องเลยสามสองหนึ่งอิจิกาวาโอซากาโออูโอเย
เพลงนี้ใช่ไหม อิชิ โอ ซากาโวโวเยเยเยอิชิกาวะโอ
อิจิกาวาโอซากาโออูโอเยเย
ซากาโวโวเยเยเย อิชิกาวะเยโอซากะเย
ไอเนี่ยไอไอ
มิโดริกาทักซังอารุไกเน่
ไอเนี่ยของแท้ไอเนี่ยของแท้
แวะมาทำไมเติมลมยางเหรอ
อะไร
เนี่ยไหนบอกว่าไปเดทแล้วมาทำอะไรที่นี่
อันนี้มา มาเด็กมีธุระป่ะนึงมีธุระมีธุระ
เดี๋ยวเราไปหาอะไรกินวะ บี เคเค
เฮีย
Group
เขามาดูเราเนี่ยมาหาอะไรกินเฮ้ยแต่ของกินเขาเจ๋งใช่ของกินเขาเจ๋ง
บีเคเค Group ไปหาอะไรกินวะมาทำอะไรเนี่ยเติมลมยางหน่อยครับน้อง
อะไร
เติมลมยางไง
กำลังงงว่ามาทำไมอะไร
วาเลนไทน์ไง
อันนี้ขอเอาขอได้ไหมครับเอาให้แฟนนะครับดอกไม้ขอบคุณครับ
เฮ้ย ส่งมาด้วยอ่ะ
ครับ อะไรถ่ายไงวาเลนไทน์ไงได้ไหมครับได้นะ
ไม่ลงทุนเลยเนาะเบียร์ที่หลังไม่บอกเรา
Why men see
Only fools rush in.
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่ะกุญแจครับเชิญเลยครับอะไร
เอากุญแจทำอะไร
ฮะก็เติมลมยางไง
เติมลมยาง
<laughs> เติมลมยางไง
เติมลมยางต้องแบบเข้ามาไฮโซขนาดนี้เลยเหรอเราก็ขับมาไกลถึงที่นี่เพื่อมาเติมลมยาง
ถ้าไม่มีถ้าไม่มีคันนี้คิดถึงปะ
คิดดิเราไม่มีรถใช้นะ
เอาไม่ใช่เอาเอาอะไร
ใช้ไม่เป็นเขาบอกมัน
เดี๋ยวพอเขาไปเขาเรารู้สึกสบายใจที่มาที่นี่เพราะว่า
มาเติมลมยางเนี่ยนะ
เราเรา เรามาบ่อยด้วยที่นี่ถูกไหมตั้งแต่คราวที่แล้วที่มาใช่
ใช่ใช่ใช่
สองสามรอบมางานเปิดตัวรถมาดูรถอะไรเงี้ยใช่
เราจำได้มางานเปิดตัวรถทีหนึ่งแล้วก็มาแบบดูรถที่เป็นแบบรถ
ใช่
second hand ข้างบนใช่ปะ
ใช่ถูกต้อง
ดูรถอีกแล้ววันๆดูแต่รถเสียตังค์แน่ๆเลยตกลงมาเดทแบบไหนเนี่ยเดทโชว์รูมรถ
อ่ะหมดแล้วนะวาเลนไทน์
อะไรเหรอ ดอกไม้ก็ได้ละ
ดอกไม้ได้ละ
น้ำก็ได้กินละ
น้ำได้ละจบแล้วจะเอาอะไรอีกอะ
ข้าวก็ข้าวเหนียวบนรถ
เออวาเลนไทน์ครั้งที่ยี่สิบห้า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอยากได้แบบนั้นอะเฮ้ย
เจ๊อยากได้
อย่าบอกว่าคาร์ดิเบียมาเซอร์ไพรส์วันวาเลนไทน์
นี่เหมือนรถซิมไหม ทำไมถึงชอบรถแบบซิมเพราะอะไร
เราว่ามันรถเท่ดีเอาจริงๆตามเราแล้วอะถ้าเราเคยคิดว่าเราอยากมีรถอะคือเรามีอยู่สอง choice
อืม
คือเราเราเป็นคนชอบแต่งตัวเท่ๆเว้ยเราก็รู้สึกว่าเวลาขับรถที่มันแบบแมนๆอะไรเงี้ย
อืม อ่าอ่าอ่า
มันจะดูเท่มากเวลาเดินลงมาเออ
เจ๊ไม่ชอบรถคันเล็กไม่ชอบรถคันเล็ก
อันที่สองคือเออถ้าไม่ใช่เป็นแบบรถรถจี๊ปรถแวนรถอะไรเงี้ยเราก็เลยมารู้สึกว่าเราชอบรถที่มันแบบยาวๆโฉบเฉี่ยวอะไม่ชอบรถเป็นก้อนๆหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าแบบถ้าฉันจะขับมันต้องแบบ มันต้องลงมามันต้องสวยมากแน่เลยอะไรเงี้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเขาไม่มีอาหาร
นะ
อาหาร
จะกินข้าวเลยเหรอใจคอ
เออ คือถ้าไม่งั้นเราจะได้ไปหยิบข้าวเหนียวมาจากรถ
เหี้ย เรียบร้อยใช่ไหมครับ เรียบร้อยใช่ไหมฮะ
เรียบร้อยแล้วครับ
งั้นผมขึ้นไปข้างบนได้ป่ะฮะ
ได้เลยครับ
มา
อืม
อะไร
ขึ้นไปทำไม
อยากดูรถหน่อย
ก็เติมยางเสร็จแล้วก็กลับได้แล้ว
ดูรถหน่อยนี่คือจะมากินฟรีเนี่ยเลย
เออไม่ต้อง
ไม่น่าเกลียด
ไม่ต้องบอกเขาดังๆดิพูดเบาๆแล้วนั่งรอนี่นะ
ไป ดอกไม้ขึ้นนะครับอ่าแน่ไม่ขึ้นมาจะเสียใจนะเอายังไง
เออ
เชิญครับ
ไม่ขึ้นจะเสียใจ มีอั่งเปาให้เหรอ
ฮะ
อั่งเปา
เออเอาเปลี่ยนเป็นอั่งเปาแทนไหม
ได้เอาหนัก
너는 내 취향 저격 내 취향 저격 말하지 않아도 느낌이 와 머리부터 발끝까지 다 너는 내 취향 저
นี่ที่เนี่ยนะมันมันเป็นที่เราเคยมาคือเป็น
ๆหืม
Mercedes-Benz Certified เป็นของของของที่ Benz บี
อ่า อ่าเราจำได้เราจำได้
เค เค เนี่ย
เนี่ย
เนี่ยใช่อันเนี้ยก่อนที่รถเขาจะซื้อมานี่เป็นรถมือสองนะแต่เป็นสภาพดีรถรถยูสภาพดี
ใช่เมื่อกี้เรายังบอกเป้อยู่เลยว่าแบบ
ไม่น้อย
มองผ่านๆนี่นึกว่ารถใหม่
อ่ะไม่น้อยไม่ คือตอนนี้งงมาหมดแล้วว่ารถใหม่รถเก่า
เออ
เพราะว่าจริงๆคือมันก็มีหลายคนนะที่ซื้อแล้วก็แบบขายเร็วอะไรเงี้ยคือรถเบนซ์มันเป็นรถที่เขาเรียกอะไรซื้อง่ายขายคล่องอยู่แล้ว
อืม
ใช่ไหมแต่ที่พามาที่เนี่ยเพราะว่าไม่ได้เกี่ยวอะไรกับวาเลนไทน์หรอก
ก็เติมลมยางไง
งงไหม
가는 발목 아래 운동화와 정색 스키니진의 완벽한 조화 살짝 큰 듯한 가디건 아래 뚝 떨어진 긴 생머리가 참 고와 수줍은
พามาเย่แล้วก็ไปซื้อเราอะทำงานเหนื่อยนะ เลี้ยงลูกก็เหนื่อยด้วย ถ้าได้รถสวยๆดีๆเนี่ยเราหายเหนื่อยเลย ฟังอยู่ไหมเนี่ย
สรุปก็คือคันนั้นตีเรียบร้อยแล้วหมดละ
ตีเรียบร้อยแล้วครับก็
โอเคเอ๊ะปกติคือรถที่แบบมีมีรอยมีแผลมาไม่ไปเลยมาทางเลยเนาะ
เราเราดูอย่างนี้ถ้ามันเป็นเล็กน้อย เดี๋ยวเรามานั่งเก็บหรือดูว่าลูกค้ามีประกันไหมอย่างเงี้ยครับเดี๋ยวเรามานั่งคุยได้รถมือสองมันต้องมันต้องมีบาดแผลบ้างนิดนึงมันต้องมีบาดแผล
อ่า โอเค อืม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  ไหว อืม ใช่ถูกต้องถูกต้องเป็นรอยหน่อยใช่
ครับผมงั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตทำเอกสารให้
โอเค แต่ขอดูราคาให้ตีให้ผมหน่อยครับครับ
ผมว่าเราราคาที่ศูนย์เราตีราคาดีที่สุดแน่นอนไม่ต้อง
อืม อืมอืมอืม อันนี้จะบอกนะซื้อเองเลยใช่ไหม
ทางศูนย์เราซื้อมาเองแล้วเราก็ตั้งขายเนี่ยนะครับในชั้นสามเนี่ย
อ๋อ
ชั้นสามทั้งชั้นนี้ถ้าดูกันแบบผิวเผินเหมือนรถใหม่เลย
อืม อืม
รถเราต้องบอกว่า
โคตรเหมือนรถใหม่อ่ะ
ผ่านการคัดสรรมาอย่างดี
อ่าอ่าครับครับครับ
แล้วก็ผ่านการตรวจสภาพกว่าสองร้อยรายการมาให้เรียบร้อยแล้วครับก็ลูกค้าที่มาซื้อต่อหรือ
ครับครับครับ อืม
ลูกค้าที่มาขาย
สบายใจได้
สบายใจได้
คันเนี้ยที่จะซื้อให้เจ๊อ่ะ
ครับ
ก็เป็นชื่อของเจ้าของเก่าก่อนแล้วก็มาเป็นชื่อเจ๊เลยถูกไหม
ต้องบอกก่อนว่าคันนี้ที่ที่คุณเบียร์ดูให้เจ๊มาครับมันเป็นรถ
อืม
demo เป็นรถผู้บริหาร
อ๋อ อ๋อมีรถ demo รถผู้บริหารด้วย
เป็นรถเป็นรถทดลองขับของศูนย์ครับก็คือเหมือนลูกค้าเข้ามาดูรถ
อ่าโอเคโอเค อ่า
ขอลองขับรุ่นนี้หน่อยได้ไหม
โอเค
ขับใกล้ๆครับวนตรงนี้ครับถ้าถ้าของเรานี่คือวนเมกะ
ครับครับ ก็ก็ก็เนี้ยสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมเนี้ยใกล้ๆเลย
ใช่ครับประมาณสิบโลประมาณนี้ครับซึ่งยังได้ป้ายแดง
โอเคครับ โอเค
ถ้าคันนี้นะครับแต่โอเคถ้าสมมุติว่าได้ป้ายขาวก็อาจจะเป็นการโอนลอยต่อกันได้แต่ด้วยตัวคันนี้เป็นรถป้ายแดง
ครับ อืมอืมเข้าใจครับเข้าใจ โอเคก็อาจจะราคาสูงกว่า
อาจราคาสูงกว่า
หน่อยนึงซึ่งจัดไฟแนนซ์ได้ด้วย
จัดไฟแนนซ์ได้ครับ
โอเค
เราเรามีบริการเรื่องของไฟแนนซ์เรามีหลายธนาคารที่มาทำกับเราแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเรามีเรื่องของ
อืมอืมอืม
Mercedes-Benz Leasing ที่ให้สิทธิพิเศษกับเราใช่ครับแล้วแต่สะดวกว่าลูกค้าสะดวกจัดที่ไหน
แล้วแต่สะดวกแล้วแต่สะดวกโอเคครับ โอเค
ต่างจังหวัดก็สามารถทำได้หมดการที่เรารับซื้อเราไม่ได้บอกว่าลูกค้าขับมาที่โชว์รูมอย่างเดียวเราสามารถวิ่งไปก็ได้แค่
ครับ เอาไปดูที่บ้านได้ด้วย
แค่โทรหาเราครับ
โอเคมีทีมไปดู
ไม่เกินไม่เกินสามสิบนาทีเราถึงหน้าบ้านท่านแน่นอน
เหรอ <laughs> แสดงว่า
<laughs> เรา
เบนซ์ บี เค เค นี่คือทั้งพร้อมซื้อและพร้อมขาย
ถูกต้องครับเราเราต้องบอกว่า
ซื้อก็พร้อม
ซื้อก็พร้อมครับเราทำให้มันครบวงจรมากที่สุดแล้วกันในในในลูกค้าหนึ่งท่าน
โอเค อืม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  ครับก็เป็นเหตุผลนะที่ผมมาชอบมาเที่ยวที่นี่แล้วก็มาดูรถที่นี่มาซื้อรถที่นี่นะนี่ยัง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 ไม่รู้ตัวว่าตัวเองได้รถใหม่ไม่ผมบอกว่าวันนี้ผมจะไปเดทแล้วมันก็บอกว่าแวะมานี่ทำไมผมบอกมาเติมลมยางพอดีเมื่อกี้ลมมันโชว์อ่ะ
ครับ อ่า
อ่านั่นแหละคือซื้อไปแล้วก็เราเรามีแต่เราไม่มี warranty เนาะมีไหม
เรารับประกันให้อย่างน้อยหนึ่งปีครับถ้ารถถ้ารถไม่มี warranty เรามีให้หนึ่งปีแน่นอน
อ๋อโอเค
ก็คือซื้อศูนย์ต้องได้อะไรมากกว่าซื้อเต็นท์แน่นอนครับ
อ๋อใครมีรถเบนซ์มือสองเนาะแล้วก็ที่ใช้อยู่แล้วอยากจะเปลี่ยนรุ่นใหม่อัปเกรดรุ่นหรืออะไรก็แล้วแต่หรืออยากจะเปลี่ยนจาก
ใช่ครับ
C เป็น E อ่าอะไรเงี้ยก็มาแวะมาที่ Benz บี เคเค
บี เค
ได้บอกไปเลยว่ามาจากช่องเบียร์ประโยคเดี๋ยวเขาดูแลเป็นพิเศษ
ได้ดูราคาให้พิเศษแน่นอน
นะครับเพราะว่า ผมการันตีเลยที่เนี่ยมาตรฐานแล้วกัน
มาตรฐานครับ
อ่า นะครับมาเดินมาดูรถได้ยังไม่ซื้อก็ได้มาดูรถก่อนก็ได้
เรา มาดูมาเที่ยวชมมาทานกาแฟอะไรกันได้เลยนะครับ
ครับ ครับข้างล่างก็มีรถใหม่
ข้างล่างมีรถใหม่ถ้าไม่ชอบรถเก่าดูรถใหม่ก็ได้เราให้บริการครบทุกวงจร
อ่า อืมพี่อาร์ตถ้าเกิดว่าคนเขาอยากได้อะไรเงี้ยสมมติมาทิ้งความประสงค์ไว้ก่อนก็ได้เนาะแล้วเดี๋ยวหาโทรกิงโทรเซลล์โทรหา
ได้ไม่มีปัญหา ก็เดี๋ยวฝากความประสงค์ไว้ก็เดี๋ยวให้ให้ทางแอดมินหรือทางพนักงานขายของเราอะครับเก็บข้อมูลไว้
อืม เก็บข้อมูลไว้
ถ้าสมมุติว่ามีรถคนนี้มาเรากำลังจะ match กับลูกค้าอยู่เราก็อาจจะดูราคานิดหน่อยแล้วก็จะได้ส่งรถคนใหม่ลูกค้าได้
ครับ อืม ครับ ใช่
มาฝากได้ครับมาฝากความประสงค์ได้ว่าอยากได้รุ่นอะไรไว้
ถูกต้องถูกต้องมาตีราคาก่อนได้ว่ารถเราได้เท่าไหร่นะครับแล้วก็เนี่ยอย่าอย่าลืมบอกนะว่ามาจากช่องนี้นะเดี๋ยวเขามีดูแลเป็นพิเศษให้เลยนะครับ
ครับ เรา ให้ราคาดีเราไม่กดราคาแน่นอนอย่างนี้ดีกว่า
ใช่ครับผมครับผมเดี๋ยวจะไปผมจะไปเซอร์ไพรส์เจ๊นะตัวยังไม่รู้ยังไม่รู้ตัว
ได้เลยครับ ครับ
อ้าวคุยกันอยู่เอาปิดตาปิดตา
ปิดตาด้วย
ปิดตาเออปิดตานี่เล่นเป็นลูกเลยอ่ะปิดตา
นี่ผ่านมาแล้วอยู่ดีๆก็ให้ปิดตา
ไม่นี่ของขวัญวันวาเลนไทน์ไง
ต้องมามอบกันที่โชว์รูมรถเลยเหรอ
ทำไมอ่ะก็เดี๋ยวธรรมดาไปไง
นี่ อย่าบอกว่าเอารถคันเมื่อกี้เนี้ย
อะไรนะ
แล้วก็
ปิดตาไปนะ
โมโจอะไรอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ปิดตาไปเดินเดินก่อนไม่เดินมาก่อนเดินมาก่อน
แบบเดิมอีกแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวระวังตกบันไดด้วย
ไม่ไม่บันไดไม่มีปิดตาเปิดเปิดตานี่คือเป็นของขวัญนะสามสองหนึ่งเปิดตา
เฮ้ยเฮ้ย ไอ้บ้า
นี่
อะไร
เอานี่ไง
너의 가녀린 미소 나를 보는 눈빛도 흠잡을 데가 없어.
คันนั้นทิ้งเลยนะไม่เอานะ
ฮะ
คันนั้นไม่เอานะทิ้งไว้นี่เลยนะเปลี่ยนเป็นคันนี้นะ
เอาแล้วเราไปไหนอะ เอาไปเปลี่ยนสีมาเร็วขนาดนี้เลยเหรอ
งงได้รถใหม่เอาได้สมใจแล้วนะ
ฮะ
มีบงมีโบให้เรียบร้อยเนี่ยใช่พูดจริงดิพูด
นี่นี่จริงๆเหรอเนี่ย ให้โบกลับบ้านใช่ไหมวันวาเลนไทน์
พูดเล่นทำไมอ่ะอัปเกรดรุ่นไง
นี่จริงเหรอเนี่ย
ก็อายุเยอะขึ้นแก่ขึ้นอ่ะ
โอ้โหจีปาก
จะห้าสิบแล้วอ่ะอะไรไม่เขาบอกเขาบ่นเขาบอกอยากอยากได้แบบ คูเพ รุ่นเนี้ย ซี แอล เอส เขาใช้อยู่ไง
ครับ
คูเพ ไงมันก็อยากใช้ไง
โอ้ยเท่อะ
อันนี้เป็น facelift ตัวใหม่ตัวปัจจุบันเลย
อ่ะใช่ใช่ใช่ facelift อันนั้นยังไม่ยังไม่ face
อันนี้อันนี้ facelift อันนี้ยังไม่
รุ่นใหม่รุ่นใหม่
face อันนี้
นี่มานั่งนี่ลองนั่งข้างหลังนั่งได้เปล่าเผื่อมีคนขับ
ก็รถเราเราจะไปนั่งข้างหลังไหม
เออมานั่งลองนั่งดู
เฮ้ย
อืม
นี่หล่ออีกปะเนี่ย
นั่งสบายไหม
สบาย
เผื่อพาเพื่อนฝูงไปได้ด้วยครับ
ไม่มีเพื่อนฝูงอะครับเนี่ยเขาเป็นคนไม่ค่อยมีเพื่อน <coughs> แล้วหลังมีแต่ลูก
ไม่มีลูกพาลูกไปดีกว่า
ลูกสบายเนี่ย
เฮ้ย
นี่เก็บของได้เยอะกว่าคันนั้นนะแล้วก็ถ้าซื้อไปมีปัญหาอะไรก็ปรึกษาพี่อาร์ตได้ปรึกษาทีมงานได้นะ
ได้เลยครับ ได้เลยครับ
นี่แล้วมีเพื่อนเห็นเขาบอกว่าเพื่อนจะซื้อรถเบนซ์จะเปลี่ยนรถรุ่นไม่ใช่เหรอ
ดูดิ yes
บอกว่าให้เอามาตีที่นี่ได้แล้วก็ turn ออกไปได้เลย
ได้เลย
ได้ครับ
ใช่
ไม่ว่าจะเป็นรถใหม่หรือรถเก่า
อ่าฮะ
เราเราเรารับซื้อหมดก็คือไม่ว่ารถใหม่หรือรถรถ
อืม
certified
ครับ
เรารับซื้อหมดนะครับ
ครับแต่ขอไม่เกินแปดปีเนาะ
ขอไม่เกินแปดปีเน้นย้ำ
อ่าไม่เกินแปดปีแล้วเขาเขาสามารถเขาเรียกว่าการันตีให้ด้วยนะว่าซื้อรถไปเนี่ยคือแน่นอนมันต้องมีอะไรที่มากกว่าเต็นท์แน่นอน
너는 내 취향 저격 내 취향 저격
นี่ตกลงเป็นรถเราจริงๆ
ใช่สิมันถามมันไม่เอา cancel ไหม
ก็อำมาตลอดทางจนแบบว่าตกลงไม่รู้เรื่องจริงเรื่องหลอกเนี่ย
มีคนชอบบอกว่าเฮียชอบแกล้งเจ๊
เออ
느낌적인 느낌 또 뭔가 매혹
เฮ้ย
ลืมของเก่าเลยนะ
นี่เรื่องจริงปะเนี่ย
ลืมอะเรื่องจริงไหมอยากรู้ไหมเหรอ
เออ
เจ็บปะ เออเรื่องจริงอะเอาขึ้นไปขับ
ไม่ได้ทันตั้งตัวขนลุกเลยเนี่ย
ขนลุกเลยเหรอเอาเชิญเชิญเชิญ
อุ้ยเหมือนเจ้าหญิงเลยมีคนเปิดประตูให้ขอบคุณนะคะอะไรนะ
ขาถึงหรือเปล่า อ่า
วับ
พี่อาร์ตขอบคุณนะครับขอบคุณครับไปครับ
ขอบคุณนะคะ เฮ้ยเรายังไม่ได้ลาคันเก่าเลยนะ โอ้ my god ได้รถไหม
หน้าบานเลยเนี่ยลืมครั้งเนี่ยลืมเลยจอดไปเนี่ยลืมไปเนี่ย
ว้ายคันเก่านี่นี่นี่
อะไร
ถอดรองเท้าก่อนขึ้นรถเราด้วย
จะบ้าเหรอ
Let's go
Go ไปอากาศดีด้วยวันนี้วันนี้เป็นวันดีๆนะครับเออเราก็ออกมาจากโชว์รูม Benz บี เค เค แต่จริงๆเขาบอกว่าเขาตรวจสองร้อยรายการนี่คือตรวจเช็คหมดทุกอย่างนะ
ก็มั่นใจได้แล้วไงว่าเราได้รถมาเหมือนใหม่
อ่า ไม่แล้วแอบแบบพี่ก็แอบตีสูงด้วยเราก็แอบเช็คมาเหมือนกันอ่ะเขาแอบตีราคาคันนี้สูงด้วยแล้วก็เอางี้ซื้อที่ศูนย์เนี่ยก็ต้องดีกว่าซื้อที่เต็นท์ถูกไหมเขาก็จะแบบมีมาตรฐานที่ดีกว่าอะไรกว่าใช่ใช่
ใช่คือเวลาเรามีปัญหาอะไรเราก็เข้ามาที่ศูนย์ได้ไง
อ่ะแล้วถ้าเกิดเราเบื่อ เราก็ปรับเข้ามาให้นี่เปลี่ยนรุ่นอะไรเงี้ยอัปเกรดอะไรเงี้ยอย่างเมื่อกี้นี่คืออัปเกรดนะจาก C Class เป็น ซี แอล เอส นะ
โอ
มั้นกว้างกว่าคันเมื่อกี้เยอะเนาะ
ใช่ครับ
กว้างกันเยอะ
Let's go. S I S T T T A R. Sister. Baby Stop breaking my heart. Oh no, you hurt me. No more next time.
ชูโอ้โห นุ่มมาก
อัตราเร่งดีนะอ้าวรอรถตู้ด้วยเส้นบางนาเนาะใครมาบ้านแถวบางนาก็มาง่ายคือถึงใครไม่อยู่บางนาก็ลงทางด่วนมาถึงเลยเนาะใกล้มากเนาะ
โชว์รูมกว้างขวาง
ขอว่าไปดูยามาจังหน่อยเดี๋ยว
ฮะ
ที่จะเปิดใหม่อ่ะกลับกลับรอบนึงมาดูน้ำใหม่
ได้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  ตอนนี้เราได้รถใหม่แล้วเบียร์ให้เราทำอะไรก็ได้มาเราจะช่วยเบียร์ทำงานเราจะตั้งใจทำงานเราจะบ่นน้อยลง
เออ เช็คช่วงล่างเลยเช็คช่วงล่างเลย พอ
เบียร์รู้ไหม
또 거짓말을 해. 사랑한다는 말 그리 어렵니? 한마디 말이면 되는 걸.
คือใครมีเบนซ์ก็ไปเปลี่ยนได้หรือใครไม่มีรถเบนซ์อ่ะก็จะไปซื้ออย่างไรก็ไปซื้อได้คือเรารู้สึกว่าที่นี่เขาเขารถเยอะแล้วก็อยากแนะนำให้คนที่ช่องเนี้ยที่ชอบรถเนี่ยแวะมาดูรถเบนซ์ที่ได้นะครับมีทุกรุ่นเลยแหละหรืออย่างที่เมื่อกี้บอกย้ำอีกทีหนึ่งเขาถ้าเกิดว่าไม่มีรุ่นไหนที่เราต้องการพอดีอ่ะทิ้งความประสงค์ไว้เลยนะว่าเนี่ยอยากได้รุ่นนี้แล้วรุ่นนั้นบอกเซลล์ไว้แล้วเดี๋ยวเซลล์เขาจะคอยหาแล้วติดต่อกลับนะครับว่ามีตอนนี้มีรถรุ่นนี้สีนี้สีนี้ราคาเท่านี้สนใจไหมอะไรอย่างเงี้ยอ่ะเดี๋ยวเราจะวนไปที่ร้านยามาจังนะเจ๊เจ๊เคยมายังเนี่ยบอกเลยว่าเดี๋ยวมาที่เส้นบางนาลงทางด่วนบางนามานะแล้วไปที่เจ๊แดงอ่ากินเจ๊แดงหรือถ้าใครจะมากินเนี่ยเดี๋ยวเดือนหน้าจะเปิดละร้านยามาจังตรงลิตเติ้ลวอล์กบางนาตรงไปหน่อยเป็น
ถูกใจหรืออยากได้
Benz bkkgroup ลุยได้เลย นี่นะวิลล่ามาร์เก็ตตรงบางนานะซึ่งเราจะมาเปิดร้าน ยามาจังนู่นร้านสุดท้ายแล้วตรงนั้นเตรียมรูดไก่ได้เลยนะมาที่นี่นะหรือซื้อรถเสร็จแล้วแวะมาที่ได้หรือเอารถไป service แล้วก็
อู้คนเยอะ จริง
แวะมานั่งกินข้าวที่ได้นะครับแล้วเดี๋ยวเราจะพาเจ๊ไปกินข้าวก่อนนะเจ๊ขับไปอารีเลยขับดีนะรู้เปล่า แล้วเจอกันที่อารี
날 좀 바라봐. Oh my boy, oh my boy, baby. 네가 무슨
เราอยู่ที่นานาคาเฟ่นะเรามาที่นี่บ่อยมากนี่ไม่มีกาแฟเนี่ยเรามีมีอาหารด้วยนะนี่ไงวาเลนไทน์ไงพามาคาเฟ่น่ารักไง
너는 내 기분도 모르고 돌려. 아까워.
เดี๋ยวเรามีสบาย เราเตรียมก่อนเราเตรียมดอกไม้มาเจ๊
Oh, every time I see you 그대 눈을 볼 때면 자꾸 가고 싶은 단 한 사람.
그대 나를 바라볼 때 나를 보며 미소 질 때 난 심장이 멈출 것 같아요. 난 그댄 어떤가요? 난 정말 감당하기 힘든 걸. 온종일 그대 생각해. 조금 멀리 우리 돌아왔지만 지금이라도 난 괜찮아.
Happy Valentine
Oh, every time See you 그대 눈을 볼 때면 자꾸 가슴이 또 설레요.
เฮ้ยเบียร์มาขอแต่งงานเหรอ อายเขาว่า
อยากได้คันนี้
ไม่เอา
อยากได้คันนี้
no
ซื้อให้หน่อยให้ดอกไม้แล้ว อยากได้คันนี้นะ คันนี้นะ
เบียร์ มันเกือบซึ้งแล้วมันเกือบซึ้งแล้ว
อยากได้คันนี้
그대 나를 바라볼 때 나를 보며 미소 질 때 난 심장이 멈출 것 같아요. 난 그댄 어떤가요? 난 정말 감당하기 힘든 걸.
ครับแล้วก็กินข้าวกันนะครับมีเวลาอีกชั่วโมงนึงเพราะเดี๋ยวเจ๊จะต้องไปรับลูกส่วนเราจะต้องไปทำงานนะเป็นวันที่แสนเขาเรียกว่า
วันแสนพิเศษ
เอาก็นี่พิเศษสุดแล้วเนี่ยอย่าลืมนะสิที่ขอให้เมื่อกี้นะ
ไม่มีวันนี้วันนี้ไม่วันนี้คือเป็นวันที่เราเราต้องได้อย่างเดียวเบียร์ไม่เกี่ยว
แลกกับดอกไม้นะ แลกกับดอกไม้นะ <laughs> อยากรู้ว่าดีอะไร
<laughs> เห็นแล้วจะอึ้งอ่ะ
อยากได้เต้าหู้
เอาไหมเดี๋ยวเราสั่งเต้าหู้ให้ ขอบคุณนะคะ สำหรับวันนี้และในทุกๆวัน
อืม อร่อย
ก็ในทุกๆวันไงเบียร์ไม่ได้ทำให้วันนี้วันเดียวเบียร์ก็ทำให้ทุกวันเหนื่อยทุกวันเพราะว่าเบียร์เรารู้ว่าที่เบียร์ทำงานเหนื่อยทุกวันเนี่ยเพื่อเรา
อืม คือ เราก็คงจะจะบอกทุกคนว่าตอนนี้มีน้องๆวัยรุ่นดูช่องนี้เยอะแล้วก็คนที่อายุกลางคนคนที่เริ่มชีวิตคู่เนาะผมว่าเราอะอย่าไปมองแค่ข้อเสียของของคู่ครองหรือแฟนเราคนเราจะแบบทะเลาะกันก็เพราะว่ามองข้อเสียทำให้เกิดปัญหาแต่เราลืมมองไปว่าจริงๆแล้วเราไม่มองข้อดีของของของแฟนเราอะไรเงี้ยมันทำให้ทะเลาะกันฉะนั้นผมว่า อย่าอย่ามองในมุมของตัวเองอะต้องมองในมุมของอีกฝ่ายด้วยเนาะนี่ผมกับเจไม่เคยทะเลาะกันนะพอพอเราคบกันอะเราก็อย่าคาดหวังเยอะเนาะ
ใช่
ไม่งั้นไม่งั้นไม่งั้นมันก็ตีมันทะเลาะกันเนาะ
คือที่เราบอกไปไม่รู้ตั้งกี่รอบแล้วเนาะอย่าคาดหวัง
อืม อืม
อย่าไปหวังสูงอย่าไปเปรียบเทียบ
อืม อืม
แล้วไม่งั้นมันก็จะทำให้เราไม่มีความสุขเอง
ใช่
แล้วก็อะไรที่มันรู้ได้บ้างรู้ไม่ได้บ้างปิดหูปิดตาไปข้างนึงบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่ามัน
ทั้งคู่นะจริงๆทั้งคู่คือรับรองได้ว่าถ้าเกิดว่าเราไปอยู่ไปสิงอยู่ข้างล่างของอีกฝ่ายตรงๆคนเราแม่งคิดไม่เหมือนกันอะฉะนั้นต้องต้องทำเขาเรียกเปิดใจให้กว้างเนาะความรักมันต้องแบบต้องใจกว้างที่จะแบบรู้ว่าเขาคิดแบบนี้ก็โอเคก็ยอมรับในสิ่งที่เขาเป็นแน่นอนการคบกันครั้งแรกอะมันก็เหมือนแบบไม่เห็น
อืม จริงอยู่ไปสักพัก
ก็รักมาก แม่งครึ่งปีแรกแม่งดีมากสักพักก็เริ่มเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยเออใช่ความสม่ำเสมอก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งเนาะที่
เหมือนความรักทำให้คนตาบอดอะ เราบอกแล้วไงว่าไม่ต้องเสมอต้นเสมอปลาย
มันมันมันเสมอต้นเสมอปลายไม่ได้วะไม่มีทางเท่าเดิมอ่ะคือยากแล้วก็น้องๆผู้หญิงอย่าไปคาดหวังนะว่าผู้ชายจะต้องเสมอต้นเสมอปลายมันเป็นเป็นเป็นไปได้ยากผู้ชายเลยก็ไม่ต้องคาดหวังว่าผู้หญิงจะต้องเสมอต้นเสมอปลายตลอดไปมันมันมันเป็นไปได้ยากมาก
คือมนุษย์เว้ยคนเรามันต้องมีการเปลี่ยนแปลงอยู่แล้วมันมีรักโลภโกรธหลงมีทุกอย่าง
ใช่ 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 เออ ใช่แฟนเราก็คนอ่ะแม่งก็ต้องทำผิดพลาดเป็นก็ต้องตัดสินใจผิดพลาดเป็นต้องมีมีเขาเรียกมีอารมณ์โมโหมีอะไรเป็นเป็นเรื่องปกติแต่ก็ต้องให้อภัยกัน
จริง ให้อภัยมองในแง่บวกคิดแง่บวกไว้
ใช่ แบบ ก็ขออวยพรให้ทุกคนที่กำลังมีแฟนนะหรือว่ากำลังจะจีบใครก็ตามนะก็ขอให้แบบมีความรักที่ดีนะครับแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรนะ
เกื้อกูลกัน
เออก็กุนกันคบกันแล้วบวกก็โอเคแต่ถ้าคบกันแล้วทะเลาะกันผมว่ามันมันมันก็ทำให้สุขภาพจิตเสียคู่ที่จะแต่งงานกันก็ขอให้รักกันยาวๆคู่ที่กำลังจะคบกันก็ขอให้คบกันได้ยาวๆนะ ส่วนผมกับเจ๊จะกินข้าวแล้ว เราเอาไว้ไม่รู้วาเลนไทน์หน้าวาเลนไทน์หน้าไม่ถ่ายนะ
แต่รักรักทุกคนนะ
อืมอะไรนะทุกคน
ไม่ใช่รักเฉพาะคู่รัก
เออจริงอีกเรื่องนึงคืออย่าอย่าคิดว่าแบบเฉพาะแฟนเดียวอย่าลืมคนที่เรารักเขาแล้วเขารักเราคุณพ่อคุณแม่พี่น้องเพื่อนๆ คนที่ไม่มีคู่ครองก็อย่าไปน้อยใจไม่ต้องไปตามหายิ่งตามหายิ่งปวดหัวโชคดีทุกคน สุขสันต์วันวาเลนไทน์
วันวาเลนไทน์
สวัสดีครับไว้เจอกัน ต้องทำทำงี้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 นี่ต้องงี้ไหมทำงี้ฮะงี้ฮะเอามา
เป็นเฮอไมโอนี้ หนึ่งสองสาม
ฝั่งซ้ายฝั่งซ้ายสิเออ
ไม่อ่ะ
แม่งทำไม่เป็นนะแม่งแบบ <laughs> เอามาเข้ามาใกล้
ไปไหนเนี่ยไปมอเตอร์โชว์แล้วให้มันสอนมาเยอะสิ
Oh, every time I see you 그대 눈을 볼 때면 자꾸 가슴이 또 설레어와 내 운명이죠.
อยากรู้ไหมเมื่อกี้เปิดอะไรให้เจ๊ดูอะ ที่เหมือนจะขอแต่งงานแต่ไม่ขออะแหวน
เออเราก็นึกว่าล้วงอะไร
<laughs>
Baby oh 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 사랑할래요. Oh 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 oh.